แสนหัน
สร้างปัญญาสร้างรอยยิ้มทุกแห่งหน
สร้างความสุขสร้างความคิดให้ทุกคน
แสงลื่นล้นเวทมนต์
แสงลูกล้นเวทมนต์ Science Show
สวัสดีครับ พวกเราคือยอดมนุษย์ชุดกันฝน
สวัสดีครับผมชื่อทาวีนิธิแสงชื่อเล่นชื่อพี่ปิ๊กครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเหินฟ้ามือสิริชื่อเล่นชื่อพี่ต่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อภาคินเปลือกเหนือชื่อเล่นชื่อพี่โอมครับว่าแต่วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่นะ
อ๋อ ก็วันนี้เป็นวันครบรอบ 40 ปี วันวิทยาศาสตร์ไทยไงล่ะครับพี่ปิ๊ก
อ๋อแบบนี้นี่เองไหนๆมาเจอกันทั้งทีงั้นเรามาทบทวนเวทมนต์กันหน่อยไหมครับ ฮ่าฮ่าคิดแล้วว่าไม่มีผิดข้าก็เลยเตรียมเวทมนต์ที่ข้าอุตส่าห์สร้างขึ้นมาเลยนะเนี่ย
แล้วมันคือเวทมนต์อะไรกันล่ะ
ข้าอยากรู้ข้าอยากเห็นข้าอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น ท่านอยากเห็นปานนั้นเจ้ามาแสดงเองโลดไป
เอาละเอาละเริ่มเลยท่าน ข้าและชาวโลกรอชมอยู่
เวทมนต์ของข้าก็คือเวทมนต์ควันพิศวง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  ปฏิโท ปฏิโท
แล้วคนพิศวงเมื่อกี้มันเป็นอย่างไรล่ะท่านโอม
พวกเจ้าสองคนจับตาดูให้ดีๆนะ น้องๆมานับถอยหลังไปพร้อมๆกัน 9 98 97โอ้ยกันสินับหลายปานนี้คอยนอนถารอเด้อเมื่อยนับน้ำ
แมนยูทันปิ๊ก เอา
หยอกหยอกเอาละ5 4 3 2ว้าวมันสุดยอดไปเลยท่าน เจ้าคือมาเก่งคักแท้ทำได้ยังไงท่าน ทำได้สิครับเพียงแค่เราเติมโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตลงไปในบีเกอร์ที่มีสาร ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สารทั้งสองจะทำปฏิกิริยากันกลายเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนแล้วปรากฏเป็นกลุ่มควันจำนวนมากกลุ่มควันเหล่านั้นก็คือกลุ่มควันจากออกซิเจนนั่นเองครับ
หลักการนี้นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในเรื่องทำปฏิกิริยาเคมีในวิชาวิทยาศาสตร์และการใช้สารเคมีให้ถูกต้องด้วยครับ ว้าวว้าวว้าว
เวทมนต์วิทยาศาสตร์ มีคำตอบ ควันพิศวงของท่านเมื่อสักครู่ทำเราตกใจไม่น้อยเลย แต่เอ๊ะทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้ว่าไหม
ใช่ใช่ ได้น้ำสักแก้วก็คงจะดีนะท่านปิ๊ก นี่เลยน้ำอมฤต
ฮะ น้ำอมฤตขอบคุณครับท่านต่อย แต่ถ้าเป็นน้ำองุ่นก็คงจะดีไม่น้อย
แต่เอ๊ะดูเหมือนว่าท่านต้อยจะมีเวทมนต์ที่สามารถ น้ำเปล่าเป็นน้ำองุ่นได้นะ ใช่แล้วข้านี่แหละจะแสดงเวทมนต์ให้พวกเจ้าดู จับตาดูดีๆแล้วกัน ปัตตเยอปติเทเทนะอปัตตยาปฏิเกเกเก โอม เพียง
ได้เลยนะเนาะน้ำเปล่าเปลี่ยนเป็นน้ำองุ่น ปิ๊ก เก่งปานนั่นเปลี่ยนน้ำองุ่นเบิ้งเป็นนมเบิ้งขนาด
ขอมาแล้วก็จัดให้
กุตาเฮ็ดได้เฉยน้ำองุ่นเปลี่ยนเป็นนม
ยอดไปเลยท่านต้อย ยังไม่จบยังมีต่อพวกท่านอยากรู้ไหมล่ะครับว่าข้าจะเปลี่ยนน้ำนมให้เป็นน้ำอะไรต่อไปอีก
อยากรู้อยากรู้ตื่นเต้นตื่นเต้น
จับตาดีๆแล้วถอยหลังไปพร้อมกัน 3 2 1
มองเห็นไหมลูกมองเห็นไหม เป็นฟูออกมาเลย
อุ๊ย น่ารักเกินปุยมุย น้ำนมเปลี่ยนเป็นน้ำโซดา ไอ้ยะ น้ำนมเปลี่ยนเป็นน้ำนมโซดา
งั้นก็หิวข้าขอดื่มหน่อยละกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดื่มไม่ได้นะท่านปิ๊ก มันเป็นสารเคมี
แล้วเมื่อสักครู่มันคือน้ำอะไรกันล่ะ ข้างงไปหมดแล้ว
เป็นไปได้เลยครับ เพราะการแสดงชุดนี้คือ Miracle Water มหัศจรรย์น้ำเปลี่ยนสี ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า แก้วน้ำเบื้องต้นมีสารละลายแคลเซียมคลอไรด์ที่ผสมกับฟีโนทาลีน ซึ่งบอกสถานะความกรดเบส ได้เมื่อเติมโซเดียม
ไม่เป็นไรคุณคุยก็ได้
โซเดียมออกซาเลตไปทำปฏิกิริยาเกิดเป็นตะกอนขาวขุ่นนั่นเองครับ
สีชมพูก่อนดิ
กรดเบสได้เมื่อเติมโซเดียมก็จะเปลี่ยนจากของเหลวใสไม่มีสีให้กลายเป็นสีชมพู จากนั้นเติมกรดไฮโดรคลอริกที่ผสมกับโซเดียมออกซาเลตไปทำปฏิกิริยาเกิดเป็นตะกอนขาวขุ่นคล้ายนมนั่นเองครับ สุดท้ายเติมสารละลายโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตลงไปทำปฏิกิริยากับกรดเกิดเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เกิดฟองซูซ่าคล้ายกับน้ำนมโซดายังไงล่ะครับ เห็นไหมครับว่าเวทมนต์วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา
ท่านต่อยท่านเล่นแบบนี้ได้เหรอ เราหิวน้ำแล้วก็ไม่ได้กิน ถึงคิวข้าบ้างแล้ว อย่าร้องไห้แล้วกัน ปิ๊กมีอะไรสนุกๆให้น้องๆและพี่ๆได้เหมือนกันนะครับ แต่เอ๊ะ แถวนี้จะมีท่านผู้กล้าสักคนบ้างไหมนะ มาร่วมสนุกกับพวกเรากันนะครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้กล้า
ใครสนใจครับ เลือกสอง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 เลือก
เลือกใครคะท่านโอม ท่านโอมจะเลือกใคร มีคนสนใจเยอะเลยลูก
ก่อนอื่นขอให้ท่านผู้กล้าสวมแว่นตาก่อนครับ
ท่านผู้กล้าพร้อมที่จะร่วมสนุกไปกับพวกเรายังมาครับ
3 2 1 โอ้โห เป็นไปได้ยังไงอะลาวาภูเขาไฟ มันเป็นไปได้ยังไงล่ะ ปิ๊กก็เมื่อสักครู่เราเติมน้ำยาล้างจานลงไปในขวดแก้ว แล้วเติมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เข้มข้น 50% ลงไป ซึ่งไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะทำปฏิกิริยาแตกตัวให้น้ำออกซิเจนมาผสมกับน้ำยาล้างจาน ส่วนโพแทสเซียมไอโอไดด์จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาขึ้นอย่างรวดเร็ว ฟองและก๊าซที่เกิดขึ้นจะถูกขับออกมาจากปากขวดด้วยแรงของก๊าซออกซิเจนนั่นเองครับ
ว้าว
ว้าวว้าวเวทมนต์วิทยาศาสตร์
มี
คำตอบ สำหรับหลักการนี้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือ ใช้ในด้านการจัดการเรียนการสอนเรื่องการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสาร ซึ่งไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สามารถทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคได้อีกด้วยครับ ส่วนโพแทสเซียมไอโอไดด์จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา และยังเป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์ในเชิงการเสริมสร้างอีกด้วยครับ
มอบรางวัลให้ผู้กล้าปรบมือให้หน่อยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับน้องๆ สนุกกันบ้างไหม พวกเราสามคน ขอตัวลาไว้ก่อน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณครับ
ปรบมือให้